รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลย ราคาจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยครับเซลนนท์เพชรยนต์รถมือ สอง รถคัดสวยคุณภาพเกรด A ครับ วันนี้เราอยู่กับ Honda Accord ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ครับ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล รถคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นรถบ้านเพิ่งเข้ามาถึงเมื่อกี้เลย แล้วผมก็มารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ คันนี้บอกก่อนนะครับว่าคันนี้ยังไม่ทราบราคา แต่ตัวเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน กิโล เป็นรถบ้านแท้ๆเพิ่ง turn เข้ามาเมื่อสักครู่เลยครับอ่ะเพิ่งรับเข้ามาไม่ได้ turn เข้ามา เพิ่งรับเข้ามาเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่เลยครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะครับ เรามาดูไปพร้อมกันว่ารถเข้าใหม่ที่เพชรยนต์สภาพจะเป็นยังไงนะครับ นี่ดูกันที่ดีไซน์ด้านหน้าก่อนเลย ตัวกระจังหน้าโคมไฟด้านหน้าใสๆกันแบบนี้เลยนะครับนี่ อันนี้คือรถเข้าใหม่นะครับ ก็ยังมีพวกอ่าอันนี้จะเป็นพวกเม็ดฝุ่นอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจัดการให้ เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ได้ล้างเลยเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยครับคันนี้ ผมรีบมารีวิวให้ดูก่อน เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล นะครับรถปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ตัว Accord เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo ครับผม คันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นหกพัน นะครับ ล้อเป็นล้อตัวนี้ คันนี้ล้อยางยางเป็นปี ยี่สิบสาม ครับผม ล้อขนาด สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ตัวล้อแม็กไม่ไม่มีรอยถลอกไม่มีเบียดนะครับ อันนี้ไม่มีเบียดไม่มีดุ้งเลยนะครับ ตัวรถรอบๆคันนี่สันเหลี่ยมคมตัวรถสวยๆเลยครับ ต้องบอกว่าคันนี้เข้ามาแบบแบบสวยมากคันนี้ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆ เดี๋ยวถ้าล้าง clean ทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วจะมาแจ้งราคาให้ทราบนะครับ กดติดตามช่องผมไว้นะครับ นี่ดูภายนอกกันก่อนครับผมนี่อาจจะมีนิดๆหน่อยๆพวกนี้เดี๋ยวผมเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับ คิดว่าราคาตัวนี้ครับ ถ้าเป็นป้ายแดงจะอยู่ประมาณล้านสี่คิดว่าหายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณ เจ็ดแสน คิดว่านะครับ แต่รอบอสแจ้งราคานิดนึงนะครับนี่ด้านท้ายสวยๆเหลี่ยมเหลี่ยมสันคมตัวรถสวยๆนะครับนี่คันนี้เซ็นเซอร์หลัง สอง จุดมีมาให้เรียบร้อยครับ กล้องมองภาพด้านหลังมีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีรอยพวกนิดๆหน่อยๆครับพวกนี้นะครับ ผมพาดูรอบรถกันก่อนนะครับ นี่คือเรามาตรวจรถไปพร้อมกัน มาเช็ครถไปพร้อมกันครับผมว่ารถเข้าใหม่สภาพรถเข้าใหม่ของเพชรยนต์จะเป็นยังไงนะครับ ก็มีร่องรอยปกติครับ แต่ว่านี่กระจกพัดเดิมโรงงานทุกบานนะครับ นี่สังเกตง่ายๆเลย พวกมือจับพวกนี้ก็ อ่าไม่มีรอยนะครับรถคันนี้น่าจะเคลือบ ผมคิดว่าเคลือบสีเคลือบแก้วมาด้วยนะครับ Honda Lane Watch มีนะครับสำหรับตัวนี้ ตัว หนึ่งจุดห้า นี่กระจกพาร์ทเดิมโรงงานครับ สีตัวรถล้อแม็กทุกล้อ ไม่มีรอยเบียดเลยนะครับนี่ ชิดๆแบบนี้นะครับกันชนด้านหน้าด้านท้าย ตัวนี้ขึ้นเข้ามาใหม่สวยๆกันแบบนี้เลย อันนี้คือรถใหม่จริงๆครับเพิ่งมาถึงแล้วผมก็มารีวิวเลย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันในรถคันนี้เนาะโอเค มาเช็คดูตัวรถกันครับอ่าเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับนี่อาร์คเดิมครับน็อตเดิมทุกจุดนะครับนี่ดูไปพร้อมกันครับมาร์คเดิมทุกจุดอยู่ครบครับนี่นี่แต่ที่เพชรยนต์เรารับประกันโครงสร้าง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการอยู่แล้วครับผมพร้อมใบเซอร์นะครับถาดรองสัมภาระไม่มีรอยเลยนะครับ ใหม่ๆกันเลยอาจจะมีรอยเปื้อนรอยอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับชุดปะยางฉุกเฉินอยู่ครบยางอะไหล่อยู่ครบนะครับนี่คันนี้ถือว่าโอเค ถือว่าสวยใช้ได้มาร์คเดิมทุกอย่างครบนะครับนี่มีคลิปฉลามมาให้นะครับ อันนี้คลิปฉลามน่าจะติดตั้งเพิ่มเติมนะหรือมีมาก็ไม่รู้ได้ผมไม่ทราบเหมือนกัน พวกนี้ก็มันเป็นรอยแบบคราบน้ำเนาะเดี๋ยวเราจัดการให้พวกนี้ นี่มีรอยพวกนี้เดี๋ยวเก็บสีเก็บรายละเอียดให้ ภายในห้องโดยสารก็ประมาณนี้ แผงประตูไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับ เบาะสวยๆ แต่เบาะอาจจะมีคราบปงคราบแป้งนิดหน่อย อันนี้จัดการให้นะครับ นี่แต่รถกลิ่นหอมมากครับคันนี้แอร์ตอนหลังมีมาให้นะครับถาดรองสครับเพจพวกนี้ยังอยู่นะครับ สติกเกอร์ยังไม่ลอกเลยนะครับนี่พวกนี้รายละเอียดพวกนี้เก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับ เก็บทำความสะอาดให้ ดูง่ายๆเลยครับ พวกนี้ครับ พวก piano black พวกนี้ยังไม่เป็นรอยข่วนแมวเลยครับ รถคันนี้ถือว่าดูแลดีครับ เจ้าของเดิมดูแลดี ใช้งานได้ดีครับ ดูแลรักษาพอสมควร นี่ มีพวกนี้น่าจะเป็นรอยเปื้อนพวกนี้ครับ ไม่ไม่ได้ถึงกับเข้าเนื้อนี่อันนี้คือรถเข้าใหม่นะครับ นี่หัวน็อตเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทุกจุดนะครับนี่ตัวน็อตเดิมทุกอย่างครับ ประตูคอนโซลภายในห้องโดยสารครับ Honda Lane Boss มีมาให้ครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับคันนี้เดี๋ยวสตาร์ทรถนิดนึงครับ Engine Start ครับ ปุ่ม Push Start มีมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo มี Paddle Shift มานะครับ นี่ นี่ครับ เลขไมล์ห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด
กรุณาใส่การ์ดเอฟอี
กิโล แอร์ออโต้ครับ เกียร์ออโต้ ออโต้เบรกโฮ eco mode โหมดสปอร์ตมีมาให้แล้วนะครับ เบรกมือไฟฟ้า ยู เอส บี Type A Type C ด้านใต้มีมาเรียบร้อยนะครับ ปิดอยู่ตรงนี้ นะครับกระจกมองภาพด้านหลัง อ่ามาดู กระจก โอเค กระจกออโต้เปิดปิดออโต้ โอเคคันนี้โอเคครับ อย่างหน้าจอพวกหน้าจอ ฟังก์ชันทุกอย่างใช้ได้ปกติ ดูกล้องถอยกันครับ กล้องถอยใช้งานได้นะครับ ปกติอ่า ถือว่าโอเคครับคันนี้ เบรกมือไฟฟ้า ช่องเก็บของเก็บสัมภาระ ยังใหม่ยังสวยอยู่นะครับเบาะหนังตึงๆนี่อันนี้คือรถเข้าใหม่นะครับรถเข้าใหม่เพิ่งเข้ามาเลย นะครับย้ำอีกทีว่ารถเข้าใหม่คันนี้ยังไม่ทราบราคานะครับ ไปดูกันที่ฝากระโปรงด้านหน้ากันต่อครับคันนี้ ไปดูกันที่ห้องเครื่องครับ เพิ่งเข้ามาใหม่มาตรวจเช็คไปพร้อมกันเลยครับคันนี้ ยัดเปิดฝากระโปรงนิดนึงครับ โอเคอ่าโอเคฝากระโปรงเป็นโช้คครับนี่ มีโช้คมาให้นะครับ โช้คก้านโช้คมาให้นะครับฝากระโปรง part เดิมโรงงานครับมอกตัวนี้อยู่ครบนะครับ มาดูกันต่อกันที่ตัวน็อตครับนี่ โครงสร้างตัวรถตัวถังเม็ดอาร์คเดิมโรงงานครับทุกจุด นี่นี่อันนี้คือการเช็ครถเบื้องต้นครับเบื้องต้นจริงๆนี่นี่ก็คือตัวเนี้ยคานไม่ถอดแน่นอนเพราะชุดหน้ายังอยู่ครบนะครับ นี่น็อตหัวน็อตเดิมครับทุกจุดนี่ แต่ว่าห้องเครื่องต้องทำความสะอาดนิดนึงนะครับพวกนี้ ก็จะมีคราบสกปรกอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ใครกำลังมองหา Honda Accord นะครับไปใช้งานสักคันหนึ่ง ดูคันนี้ไว้ด้วยนะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยตัว หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ เพิ่งเข้ามาวันนี้เลย ตัวราคาเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ท้ายคลิปนะครับใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับสำหรับคันนี้ Honda Accord หนึ่งจุดห้า Turbo ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ครับสภาพแรกเข้าเป็นแบบนี้เลยนะครับใครกำลังมองหาอยู่ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า สอง หก สี่ หก สอง เก้า ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องลัทธิ Honda ไปด้วยนะครับแล้วผมจะมีรถยนต์ Honda ใหม่ๆมาอัปเดตให้คุณอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ